สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาไล่ลมเบรกนะครับผมอันนี้คือยังไม่ได้ไล่นะอันนี้คือผมเติมน้ำมันไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ สายใหม่นะครับยังไม่มีน้ำมันใดๆแล้วผมก็จะตั้งปั๊มไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ปั๊มตัวทดลองนะครับผมปั๊มตัวจริงยังไม่ได้ใส่ เราก็ตั้งให้มันอยู่ระดับนี้นะครับ ให้ตัวปรับไล่อากาศอยู่ด้านบนนะครับผม แบบนี้นะครับ นี่ผมจะใช้มือถือกล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ โอเคนี่ผมประมาณนี้นะครับผมใส่ สลิงไว้ประมาณนี้นะครับ ใส่สลิงไว้ประมาณนี้นะครับผม เปิดวาล์วนิดนึงนะเปิดวาล์วตัวนี้นิดนึงนะครับผมเปิดวาล์วน้อยเดียวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูข้างบนเดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวผมกดเบาๆ กดนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราล็อกดีๆก่อนครับ เดี๋ยวผมประมาณได้ประมาณนี้แล้วเราลองกดดูนะครับนี่ นะฮะอากาศจะขึ้นไป กดอีกทีนึงนะครับกด อย่ากดค้างนะครับกดแล้วทิ้งไว้สักพักปล่อยมันเด้งขึ้น ปล่อยให้เข็มเนี่ยฮะมันเด้งถอยหลังกลับมาก่อนนะครับ เนี่ยปล่อยนะอย่ากดค้างนะครับเอาแค่ไล่อากาศทีละสเต็ป นะฮะ ดันมาเรื่อยๆนะครับ น้ำมันเริ่มเยอะแล้ว ไม่มีฟองแล้วนะครับ โอเคเมื่อไม่มีฟองเราก็พอนะครับพอแค่นี้ ตอนนี้ก็หมดไปเยอะแล้วนะครับ พอประมาณนี้เราก็อุดรูเลย ปิดนะครับผม โอเค แค่นี้เราก็ปิดฝาไว้แล้วก็ไล่ธรรมดานะครับ เอาตัวนี้สูงกว่านะครับไล่แป๊บๆหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับไล่จากด้านล่างขึ้นด้านบน ใช้สลิงนะฮะแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้แหละนะครับ นู่นเต็มแล้วนะครับ บางคนบอกว่าด้านหน้าไล่ยากไล่ไม่ยากครับไล่ง่ายๆนิดเดียวนะ บีบจนกว่าจะหมดฟองนะครับหมดฟองแล้วนะครับ หมดฟองแล้วโอเค ประมาณนี้นะครับ ไล่ล้อหลังสายยาวๆแบบนี้นะครับใช้วิธีง่ายที่สุดคือวิธีนี้นะครับ ต่อมานะครับเมื่อเรา ไล่แบบเมื่อกี้เสร็จแล้วเราก็เนี่ยค่อยๆมากำ ค่อยๆมากำไล่ทีหนึ่ง เวลากำไล่ก็ เอียงซ้ายเอียงขวาหน่อยนะครับ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เอียงแฮนด์หน่อย เอียงด้านซ้ายทีด้านขวาทีนะครับ อันนี้มันเป็นปั๊ม นิชินคล้ายๆปั๊มอิตาลีนะครับมันจะเป็นลูกสูบแบบ ตั้งแบบนี้นะครับบางคนไล่ไม่ค่อยเป็นนะครับคนไล่ยากมากนะครับแต่ว่าผมว่ามันปกตินะครับไล่ง่ายนะครับ ไม่มีอะไรยากนี่ฮะตึงแล้วนะครับ ฟองฮะนี่ฮะ ฟอง แน่นแล้วนะเนี่ย อันฟองยังเหลือมานะฮะ นี่อยากให้มันแข็งก็ เราก็กำเบรกค้างไว้แล้วก็ปล่อยลมตัวนี้นะครับแล้วก็มันจะแข็งขึ้นเองนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเวลาไล่ก่อนมันตึงแล้วล่ะมันตึงแล้ว นะครับ ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้าเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นทั้งคู่นะอันนี้วันนี้ก็เป็นคลิป ไล่น้ำมันเบรกแล้วกันนะครับเนี่ย ปั๊มมันมาแบบนี้นะครับผมก็เลยใส่ สายข้องอแบบนี้นะครับแล้วก็ให้มันโค้งขึ้นแบบนี้นะฮะ สายด้านหน้าเนี่ยใช้กับปั๊ม ไอ้เบมโบนะครับเบมโบที่มันเป็นปั๊มปักข้างหรือปั๊มผีเสื้ออะไรเนี่ยนะฮะ ก็ ใช้สายยาวอยู่ 40 นิ้วนะครับใช้40 นิ้วนะครับผมเนี่ย จับตรงนี้แล้วก็ยึดตรงนี้นะครับแล้วก็ ล็อกตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเอาตัวเดิมเนี่ยมาล็อก แต่ทำให้มันฟิตๆหน่อยตรงนี้นะครับ นะครับอันนี้คือเปลี่ยนสายด้านหน้าด้วยนะครับ ตอนนี้ก็งอขึ้นนะครับ ถ้าเราเอาตรงๆเลยเนี่ยน็อตตัวเนี้ยมันจะขันไม่ได้เนี่ย ก็เลยหลบเหมือนกันกับด้านนี้ฮะหลบเหมือนกัน ครับ ยังไม่ได้เสียบโอเค นี่ก็ประมาณนี้นะครับในการไล่น้ำมันเบรกของผมนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เกือบจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวผมถ่าย รีวิวให้ดูนะครับว่ามันเป็น ประมาณไหนนะครับ อันนี้ผมก็จะเย็นทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะ ออกมาไม่ดีนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ก่อนนะครับผม